รายชื่อทั้งหมดนั้นส่งคสช.ให้พิจารณาคัดเลือกต่อไปค่ะ นายภุชงค์ นุตราวงศ์เลขาธิการกกตนะคะก็ได้แถลงผลการประชุมคณะกรรมการสรรหาสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือว่าสปช.ทั้งสิบเอ็ดด้านและคณะกรรมการสรรหาระดับจังหวัดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดค่ะที่ได้มีการประชุมไปเมื่อวันที่สิบห้ากันยายนที่ผ่านมานะคะว่าในส่วนของคณะกรรมการสรรหาสิบเอ็ดด้านที่มีการประชุมไปแล้วรวมสามครั้งเมื่อวันที่สี่กันยายนวันที่สิบสองกันยายนแล้วก็วันที่สิบห้ากันยายนที่ผ่านมาค่ะมีสี่ด้านนะคะในสิบเอ็ดด้านที่คณะกรรมการสรรหาประชุมแล้วสามารถคัดเลือกผู้ที่เหมาะสมเป็นสปช.ได้จำนวนด้านละห้าสิบคนค่ะ รวมทั้งก็มีการตรวจสอบคุณสมบัติแล้วก็รายละเอียดต่างๆไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะได้แก่ด้านอื่นๆค่ะด้านสื่อสารมวลชนด้านพลังงานและด้านบริหารราชการแผ่นดินซึ่งคณะกรรมการสรรหาทั้งสี่ด้านดังกล่าวจะไม่มีการนัดประชุมอีกนะคะส่วนที่เหลืออีกเจ็ดด้านก็จะมีการประชุมอีกครั้งค่ะในวันที่สิบเจ็ดกันยายนนี้นะคะตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปที่กองพันทหารราบที่สี่กรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์ก็ประกอบด้วยด้านการเมืองค่ะที่ยังไม่ได้ประชุมในวันที่สิบห้ากันยายนที่ผ่านมาก็เนื่องจากคณะกรรมการหลายคนติดภารกิจเดินทางไปต่างประเทศนะคะด้านสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมด้านการศึกษาด้านเศรษฐกิจด้านสังคมด้านกฎหมาย ด้านกระบวนการยุติธรรมและก็ด้านการปกครองท้องถิ่นนั่นเองค่ะก็คาดว่าทั้งเจ็ดคณะนี้นะคะจะประชุมอีกใน หนึ่งถึงสอง ครั้งนี้ค่ะจึงจะแล้วเสร็จแล้วก็น่าจะเรียบร้อยได้ภายในวันที่สิบเก้ากันยายนนี้ก่อนที่จะนำรายชื่อทั้งหมดนะคะเสนอต่อคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติหรือว่าคสช.นั่นเองที่จะมาพิจารณาคัดเลือกต่อไปค่ะด้านคุณผู้ชมก็ยังกล่าวต่อนะคะบอกว่าส่วนการสรรหาสปช.ของคณะกรรมการสรรหาระดับจังหวัดทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดส่วนใหญ่ก็ได้เริ่มการสรรหาเมื่อวันที่สิบห้ากันยายนที่ผ่านมามียี่สิบสองจังหวัดนะคะที่สามารถคัดเลือกผู้ที่เหมาะสมเป็นสปช.จังหวัดละห้าคนได้เรียบร้อยแล้วค่ะและในวันนี้ก็จะมีการประชุมคณะกรรมการสรรหาในอีกยี่สิบเก้าจังหวัดก็คาดว่าน่าจะเรียบร้อย ส่วนที่เหลือก็จะมีการนัดประชุมอีกครั้งนะคะแต่ว่า ยังไม่มีการกำหนดวันชัดเจนค่ะเนื่องจากเดิมนั้นกำหนดประชุมวันที่สิบเจ็ดกันยายนแต่นายกรัฐมนตรีได้มีการเชิญผู้ว่าราชการจังหวัดที่เป็นหนึ่งในกรรมการสรรหาทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดมาประชุมนะคะจึงจำเป็นต้องเลื่อนการประชุมดังกล่าวออกไปก่อนทั้งนี้ในส่วนของคณะกรรมการสรรหาระดับจังหวัดทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดค่ะก็น่าจะได้รายชื่อจังหวัดละห้ารายชื่อครบภายในวันที่ยี่สิบสองกันยายนนี้ค่ะโดยทางผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดในฐานะที่เป็นเลขานุการของคณะกรรมการสรรหาระดับจังหวัดนะคะก็จะนำบัญชีรายชื่อผู้เหมาะสมเป็นสปช.ของแต่ละจังหวัดมายื่นต่อสำนักงานกกต.ด้วยตัวเองค่ะ หลังจากนั้นกกตก็จะทยอยส่งรายชื่อของแต่ละจังหวัดที่แล้วเสร็จให้คสช.ต่อไปดังนั้นผลของการสรรหาทั้งในสองส่วนนะคะก็คงจะมีการเสนอให้คสช.ทันตามกำหนดเวลาที่วางเอาไว้นั่นเองค่ะ
จริงๆเรื่องนี้คสช.เนี่ยก็ได้กำชับแล้วก็ย้ำมานะคะว่าเรื่องของรายชื่อเนี่ยให้เป็นความลับอย่าได้รั่วไหลออกไปไม่อย่างนั้นเนี่ยมันอาจจะนำมาสู่ความวุ่นวายได้แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีสื่อแถวแถวย่านพระท่าพระอาทิตย์ก็มีการเปิดเผยเหมือนเป็นการเกงอะเกงว่าน่าจะมีใครบ้างจะถูกจัดสรรอยู่ในด้านต่างๆอ่ะอันนี้อาจจะต้องไปตรวจสอบกันหน่อยนะเพราะว่ามันมีการเผยรายชื่อหรือว่าตัวเต็งออกมาก่อนหน้านี้
อืม อืม รวมถึงมีการวิเคราะห์กันเหมือนกันนะคะว่ามีการแสดงความคิดเห็นว่าสปช.ในแต่ละด้านเนี่ยควรจะมีผู้ที่คิดต่างกันสุดขั้ว เข้าไปร่วมอยู่ด้วยกันหรือไม่บางฝ่ายเนี่ยก็มีทัศนะว่าคิดต่างกันขนาดนั้นก็ไม่ควรจะเข้าไปหรอกเพราะคิดว่าเข้าไปคุยกันไม่จบ
อืม ค่ะ
น่าจะหาคนที่มีความคิดต่างกันแต่อยู่ในระดับกลางๆเลเวลกลางๆไม่ไม่สุดติ่งเกินไป
คือเรียกว่าผู้ที่จะมาทำหน้าที่อยู่ในสปชเนี่ยควรที่จะเป็นกลางไหมประมาณนั้นไม่ควรที่จะเหมือนอยู่ฝั่งขั้วใดขั้วหนึ่ง
อะไรแบบนี้มีหลายทัศนะ
หรือเปล่า
อืม แต่ในความคิดดิฉันน่ะก็น่าจะได้ความคิดเห็นที่หลากหลายนะ
อืมก็คือควรมีหลายๆขั้ว
อืม ต่างนานาทัศนะแต่เป็นบุคคลที่ยอมรับฟังความคิดของผู้อื่นได้
ที่ไม่ใช่แบบซ้ายจัดขวาจัด่
สุดติ่งใช ใช่ใช่ก็หลากหลายทัศนะค่ะรอดู
ก็ฝากไว้แล้วกันนะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่ค่ะกลับมาช่วงหน้านะคะจะมาติดตามผลของการประชุมสนชในวันนี้นะคะรวมถึงการประชุมครม.ในวันนี้ด้วยค่ะมีการแต่งตั้งโยกย้ายหลายตำแหน่งเลยรวมไปถึงรองนายกรัฐมนตรีก็มีการแบ่งงานกันไปที่เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะพักกันก่อนสักครู่ค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่รายการห้องข่าวเล่าเรื่องค่ำนะคะกับทางคุณนิชนันท์แจ่มดวงและดิฉันกุลธิดาชวนกุลค่ะช่วงนี้เราจะมาเริ่มต้นกันที่การประชุมครม.อย่างเป็นทางการนัดแรกกันก่อนเลยนะแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีการประชุมไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ก็ยังไม่ถึงเป็นทางการวันนี้เป็นทางการต้องบอกว่าได้
อืม ค่ะ
สาระต่างๆมาเยอะเลยนะ
นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะในที่ประชุมครม.นัดแรกนี้ก็ได้มีการพูดถึงคดีสะเทือนขวัญนะคะที่กระทบต่อความเชื่อมั่นการท่องเที่ยวของชาวต่างประเทศด้วยนะคะโดยนายกรัฐมนตรีค่ะได้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนัดแรกนะคะพร้อมทั้งได้มีการกำชับตำรวจเร่งจับคนร้ายที่ฆาตกรรมนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษบนเกาะเต่าด้วยค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.นะคะก็ได้เดินทางถึงทำเนียบรัฐบาลในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะด้วยรถเบนซ์ประจำตำแหน่งผบทบนะคะแล้วก็มีข้าราชการประจำทำเนียบรัฐบาลมารอให้การต้อนรับก่อนเดินเข้าไปยังตึกไทยคู่ฟ้าค่ะโดยที่พลเอกประยุทธ์นะคะเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรกอย่างเป็นทางการที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลทีนี้ก่อนเข้าประชุมค่ะนายกรัฐมนตรีก็ได้ทักทายผู้สื่อข่าวประจำทำเนียบนะคะบอกว่าสวัสดีวันอังคารทุกคน พร้อมกล่าวถึงกรณีนักท่องเที่ยวชายหญิงชาวอังกฤษสองรายที่ถูกฆาตกรรมบนชายหาดเกาะเต่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วยนะคะบอกว่าติดตามอยู่ตลอดแต่ต้องดูพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวด้วย ซึ่งเรื่องนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นเพราะเป็นเหตุการณ์ที่กระทบภาพลักษณ์ของประเทศตนเนี่ยได้สั่งกำชับตำรวจให้เร่งติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีแล้วเนี่ยนะคะนอกเหนือจากนั้นค่ะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณค่ะรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ได้เปิดเผยถึงกรณีเดียวกันด้วยนะคะบอกว่า ขณะนี้ได้มีการสั่งตำรวจให้ปิดเกาะเต่าแล้วนะคะแล้วก็พยายามจับคนร้ายให้ได้เร็วที่สุดรัฐบาลทราบดีค่ะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบต่อบรรยากาศการท่องเที่ยวจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีรายงานความคืบหน้าการจับกุมคนร้ายได้นะคะแต่ก็ได้สั่งการไปยังพลตำรวจเอกวัชระประสานราชกิจรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้เร่งดำเนินการในเรื่องนี้แล้วเป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
ค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นประเด็นสำคัญ
สำหรับ ใช่แล้วสำหรับการประชุมครม.ในวันนี้นะคะก็ยังมีประเด็นเรื่องของการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการถึงสามสิบเจ็ดตำแหน่งด้วยกันนะคะโดยทางครม.ค่ะได้มีมติให้ทางพลเอกวิลาศอรุณศรีดำรงตำแหน่งเลขาธิการนายกรัฐมนตรีส่วนตำแหน่งในกระทรวงมหาดไทยค่ะให้ทางคุณสิริพงษ์หานตระกูลเป็นอธิบดีกรมที่ดินแล้วก็ทางคุณกฤษดาบุญราชเป็นอธิบดีกรรมการปกครองค่ะ ร้อยเอกนายแพทย์ยงยุทธมัยลาภโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้พูดถึงการประชุมครม.ที่เห็นชอบแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการระดับสูงของกระทรวงมหาดไทยจำนวนสามสิบเจ็ดรายด้วยกันซึ่งก็เป็นไปตามที่บิ๊กป๊อกนะคะพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเป็นผู้เสนอซึ่งประกอบไปด้วยทางคุณอภินันท์ซื่อธานุวงศ์ผู้ว่านครศรีธรรมราชไปดำรงตำแหน่งรองปลัดกระทรวงคุณพีรศักดิ์หินเมืองเก่าผู้ว่าชุมพรไปเป็นผู้ว่านครศรีธรรมราชคุณสิริพงษ์หานตระกูลจากอธิบดีกรมการปกครองเป็นอธิบดีกรมที่ดินคุณกฤษดาบุญราชค่ะผู้ว่าสงขลาก็ย้ายไปดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมการปกครองคุณธำรงเจริญกุลค่ะผู้ว่าพังงาก็ไปดำรงตำแหน่งผู้ว่าสงขลาคุณคณิตเอี่ยมระหงผู้ว่าสมุทรปราการเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวง คุณพินิจหานพิทักษ์ขออภัยค่ะหานพาณิชย์อธิบดีกรมที่ดิน ไปดำรงตำแหน่งผู้ว่าสมุทรปราการ คุณวันชัยสุทธิวรชัยค่ะผู้ว่าอุบลราชธานีเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงคุณเสริมชัยนรงค์ผู้ตรวจราชการกระทรวงไปดำรงตำแหน่งผู้ว่าอุบลราชธานีค่ะ
นายวิชิตชาติไพจิตรนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดระยองก็ไปเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงค่ะนายธานีสามารถกิจผู้ตรวจราชการจังหวัดกระทรวง ไปดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดระยองนะคะนายสมศักดิ์สุวรรณสุจริตผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นไปเป็นผู้ตรวจราชการจังหวัด กระทรวงนะคะนายกำธรถาวรสถิตผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทไปดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการขอนแก่นนายสุทธิพงษ์จุนเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทนายวิเชียรพุทธิวินยูผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ไปดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนายสุริยะประสาทบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดตากไปดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นายสมชัยหทยตันตินะคะผู้ตรวจราชการกระทรวงไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดตากนายสมศักดิ์ขำทวีพรหมผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดไปดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงค่ะนายสมศักดิ์จังตระกูลที่ปรึกษาด้านความมั่นคงไปดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนายสุวิทย์สุบงกฎผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ไปเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงนายผู้ชงโพธิ กุดใสนะคะที่ปรึกษาด้านการปกครองเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ นายธงชัยลืออดุลผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ไปดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานายเสรีศรีหไตรผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงไปดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์นายวินัยบัวประดิษฐ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงนายสามารถลอยฟ้าผู้ตรวจราชการกระทรวงเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี นายไมตรีอินทุสุดผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตค่ะไปดำรงตำแหน่งรองปลัดกระทรวงนายนิสิตจันสมวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะคะนายสุรพลแสวงศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีนายชโลธรผาโคตรผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬไปดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีนายวันชัยโอสุคนทิพย์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนายวิเชียรจันทรโนไทยผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ไปดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ นายระพีผ่องบุพกิจผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์นายจักรินเปลี่ยนวงผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยไปดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนายชนชื่นบุญญานุศาสตร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสสมุทรสงครามไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีค่ะนายอภิชาติ โตดิลกเวชนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ไปดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานายเดชรัตน์สิมสิริผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลค่ะ นายนพวัฒน์สิงห์ศักดาผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามไปดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีโดยให้มีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมเป็นต้นไปค่ะซึ่งที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะก็ยังเห็นชอบแต่งตั้งให้พลเอกวิลาศอรุณศรีอดีตผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์มาดำรงตำแหน่งเลขาธิการนายกรัฐมนตรี นางสาวเรนูตังคจิวางกูลมาดำรงตำแหน่งรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีให้ร้อยเอกนายแพทย์ยงยุทธมยลาภค่ะดำรงตำแหน่งโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแล้วก็พันเอกสรรเสริญแก้วกำเนิดนะคะมาดำรงตำแหน่งรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้เปิดเผยด้วยนะคะว่าที่ประชุมยังได้จัดลำดับมอบหมายงานแก่รองนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่แทนหากนายกรัฐมนตรีติดภารกิจไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีได้ค่ะซึ่งก็มีการจัดเรียงลำดับนะคะของรองนายกเอาไว้ด้วยลำดับที่หนึ่งนะคะ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะ
ก็เรียกว่าครม.เนี่ยนะคะได้มีการรับทราบแบ่งงานนะคะสำหรับห้ารองนายกรัฐมนตรีรวมไปถึงรัฐมนตรีประประจำสำนักแล้วนะคะโดยทางบิ๊กป้อมค่ะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นรองนายกลำดับที่หนึ่งก็จะดูแลในสายความมั่นคงนะคะสายความมั่นคงเนี่ยก็จะมีหลายด้านด้วยกันมีการมอบหมายแล้วก็มอบอำนาจให้กำกับการบริหารราชการแทนนายกนะคะเช่นมีกระทรวงกลาโหมมีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกระทรวงมหาดไทยแล้วก็กระทรวงแรงงานนอกจากนี้ยังมอบหมายแล้วก็มอบอำนาจให้กำกับการบริหารราชการและสั่ง